โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มา เดี๋ยวเรามาเล่นสุ่มนาคอสนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ สุ่มแวนเฮลซิงนะครับ ไปกดเลยทีนึง ได้อะไรครับเนี่ย อ๋อได้เอฟเฟกต์สังหารนะครับ กดดีครับผม หนังสือไหมไม่ใช่ครับ อีกทีครับ ยังไม่ใช่ครับผม มาอีกทีนึง ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปครับ ยังไม่ใช่ฮะเปิดอีกที โอ้โหยังไม่ใช่นะครับ เปิด โอ้ยังไม่ใช่ว่ะ เปิด เฮ้ย เอาเรื่องได้ skin นะได้ skin นะ เปิด โอเคครับ เรายังเหลือนั้นอีกสิบอันนะ เปิดไปเลยครับ อืม เปิดต่อครับผม เปิดครับ อ่า ได้ skin โอเมนนะครับผม เปิดแบบรวดเร็วนะครับผมไม่รีรอนะครับ เปิด เปิด โอ้โห เกลือรัวๆเลยว่ะ โอเค ได้ skin โตโร่มานะ มันมีแลกเล่นฟรีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมกดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะเอา skin เอ่อ skin ไว้ก่อน นะ โอเค ประมาณนี้ครับ เลือกอีกสองชิ้นเหรอ โอเค กดครับ อ้าว อะไรวะ ได้รางวัลเดิมเหรอ โอเค ไม่เป็นไร กดเลยครับ โอเค มาคราวนี้เราจะมากดอันนี้กันนะครับ ปึ้ง เริ่ม ไปครับ โอ้โห ได้เกลือ ปึ้ม ไปอีกทีครับ ยังไม่มา ไปต่อครับ โอ้โห ไม่มีเลย โอเคครับ กดเลือกทั้งหมดเลย เพื่อเล่นฟรีสิบครั้งไป ปึ้ง ได้มาแล้วนะครับผม สมุดสองเล่มนะครับ เอ้ย สมุดเล่มเดียว ก็ได้มาแค่เล่มเดียวนะครับ ได้รูปโปรไฟล์มานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมว่าจะได้เป็นอะไรนะ ฝากผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ไปหนึ่งสองสามกดดีครับ ปึ้งหนังสือไหมไม่ได้ครับโอ้โหเกลือจัด ดูท่าทางน่าจะเจ็บหนักอยู่นะครับ ปึ้มไปครับ ปึ้งยังไม่มาเลย คุณได้รับโอเคส่วนลดพิเศษนะครับผมกดอีกครับ ปึ้งยังไม่มานะครับ เศร้าว่ะอีกทีนึง บึ้มโอ้โหเกลือจังวะ โอเคครับ เราจะเลือกอัตโนมัติอีกรอบหนึ่งแล้วก็เล่นฟรีสิบทีนะครับผม ยังไม่มาเลยทุกคน ไปอีกรอบ มับโอเค รอบนี้ได้หนังสืออันที่สองมานะครับผม โอ้โห เราจะต้องเปิดอีกประมาณห้าสิบสามครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากดรัวๆเลยนะครับผมนะจากนี้ ผมจะทำการกดทีเดียวนะครับสามรอบเลยครับปึ้งหนึ่ง สองครับ สามครับ โอ้โห เจ็บหนักจัด โอเค แล้วก็เราต้องเลือกหกชิ้นเนาะหนึ่งสอง ห้าหก โอเค โอเคครับก็เรียบร้อยครับได้อ้าว เรียบร้อยแล้วทุกคนได้แวนมาแล้ว เฮ้ย เอาดีๆ แต่ผมยังไม่ได้ป้ายสังหารนะ เออผมยังผมยังไม่ได้ป้ายสังหารนะครับก็ได้เป็นชิ้นที่สามนะครับก็เดี๋ยวเอาป้ายสังหารด้วยแล้วกันนะครับหรือไม่เอา อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือได้แล้วไม่ใช่เหรอ มาอยู่ในของขวัญไม่ใช่เหรอ คุณยังไม่มี skin นี้ กด อ่าเรียบร้อยครับ นี่นะผมนี่ได้แวนมาแล้วทุกคน งาโคตรเฟี้ยว เยโดอม โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูคลิปรีวิวกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ จะเอาดีไหมเนี่ยไอเอฟเฟกต์สังหารเนี่ยนะครับ ถ้าจะเอานี่น่าจะหมดเยอะเลยนะเอฟเฟกต์สังหารนะครับ น่าจะ น่าจะหลายเลยนะครับ เอาไงดีทุกคน เอายังไงเอายังไง อีกสี่สิบเจ็ด แต่ผมว่าแต่ถ้าไม่ได้แม่งเกลือมากเลยนะทุกคนเออ ถ้าไม่ได้จะเกลือมากนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเราใส่เลย โอเค โอ้โห สุดว่ะ โอเคครับ เล่นเจ็ดครั้งนะ โอเค โอ้โห ว่าแล้วไม่ต้องออกเป็นชิ้นสุดท้ายทุกคน อย่างแย่ เอ้า เฮียมาแล้ว โอเค เหมาพอดี <laughs> เหมาพอดีเลย โอเคครับ ผมก็ได้มาทั้งหมดแล้วนะครับ คูปองก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ประมาณห้าพัน ห้าพันกว่าคูปองนะครับ โห เกลี้ยงเลยอะทุกคน โอเคครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกัน นะ ไอ้ที่เหลือก็เป็นขยะไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเล่นๆไปเลยนะครับ นี่เป็นขยะไปแล้ว พวกนี้ โอเคครับผม นี่ เป็นขยะไปแล้วนะพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรีเกมนะครับ เดี๋ยวรีเกมแป๊บหนึ่ง